นี่ครับผมปลาจีไดมานี่พี่น้อง ขอใหญ่ย่างครับผม นี่ครับโอ้ย จะแซ่บ เรียบร้อยแล้วครับผมฝีมือ เซียนกอบ ทั้งตกทั้งเฮ็ดให้กินพี่น้องเอ้
ร้อน ก็อากาศบ้านเรามันร้อน
แซ่บๆเหมือนกันครับ
อยู่แบบนี้ไม่หายร้อนหรอกครับไป
โลมาผมใส่โลครับ
เอ๊
ใส่โลครับผม มาฐาน
ใส่ถุง แกดีล่ะ
เกลือบ่ เกลือบ่จ้า จับใส่กระเป๋ามีขี้บ่จ้า
ขี้หมูอยู่ฝุ่นแล้ว
หาครีมดีกว่าเราปะ
มานะครับ
ครับผม ที่ผม ใส่
นี่ครับไม้มันนี่พี่น้อง ปลาบัวครับ โอ้ไปทายที่แรก
ตัวแล้วครับผม แม่พ่อตู้ มันมาเนาะ
ไปดูกันต่อครับผม สองแต้มนะครับ มันหมาน ครับแต้มแรกนี่แต้มที่สองแล้วครับ โดยเซียนก๊อฟ จับใส่ดิล่ะ
ใส่ อยู่คนแล้วอยู่คนแล้ว
นี่ครับ มันมานะครับผมลุยกันต่อครับผม เอากันแล้วครับกันแล้วครับ โอ้หลุด ฮะ โอ้ขาพี่น้อง
มึงว่าจะลงเอาดิ เหยียบไปวันแล้ว มึงมาจะปลาอยู่ ดินหางดินหางสูงอยู่ เอาพันไป หมูแล้วตัวไปปั๊มแดกปั๊บผู้ฟังกู
ใหญ่อยู่บ่
ตัวปุ๊บแดกปุ๊บไป ดิหางดิหางเยอะขนาดจ้า ป้าไหนวะ
นี่บ่บ้าน
อยู่ ไปหมุนไปหมุนไปเร็ว ไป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  ไปไป
อืม รู้เท่าไหร่ ของก๊อฟ
โอ้ลูกตาจะจบเอาเลยกู เออ ตาจะจบเอาตาจะจบตาจะจบ
มาเลยผมแต้มที่3ครับ
เหนื่อย
ก็เขียนไปกินแล้วนะมึงนึงนี่
ตัวปุ๊บแดกปั๊บไปวัดติดดำเกวัดไป ไม้แตก ไม้แตก เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
นี่ แต้มที่ 3ครับผม
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
ถืออยู่ผู้เดียวพี่น้อง กบยางนอนนาครับผม หมาน ดูกันต่อครับ เรียบร้อยโอ้ย ทำนิ้วโป้นี่
มัดโหนตัวไทยมาเลย
นี่มึงอ่ะ
ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเปิดกล้องเปิดกล้อง
เรียบร้อยครับ มันหมาน ไงก็เหยื่อหน่อยนึง
มึงเป็นแบบมันวะต้องทำกันเหรอกู เดี๋ยวดูแม่งเดี๋ยวฟ้าของกูลงไปแนวอีกครับ เรียบร้อย ตามมาติด
มันหมานครับผม
โอ้โหเรื่องที่กูเรื่อง
สนใจกบยางสั่งได้ครับผมตัวละ80 บาทครับผม นี่ครับ ไปลุกกันต่อพี่น้อง
ตัวเบลอของมึงตัวเดียวเหรอ
มาสรุปผลงานครับผม4ตัวครับ มันตัวใหญ่ๆพี่น้อง นี่ นี่ครับ ฝีมือเซียนกอบ
ลิขสิทธิ์เสียวเลย
นี่พี่น้อง4ตัวผลงานมันนี่ครับหมายคลองครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งเหยื่อปลอมครับนี่ตัวละ80 บาทพี่น้อง นี่ครับ สนใจทักใดครับผม80 บาทครับ มีเยอะมีหลายสีให้เลือกพี่น้องนี่ครับ สนใจทักใดครับผม80 บาทครับ นี่ผลงานของเราครับมันๆ เจอกันคลิปต่อไปครับผม นี่ครับผมปลาที่ใดมานี่พี่น้อง ขอใหญ่ย่างครับผม นี่ครับโอ้ย จะแซ่บครับพี่น้อง ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ครับผม มาแซ่บๆเหมือนกันครับผม ใหญ่นะครับผมตัวนี้ใส่โลกัวครับ
095 265 9282
เรียบร้อยแล้วครับผม ฝีมือ
ผลิตภัณฑ์คุณภาพ
เซียนกอบ
ทำกรอบทำกรอบ
บริษัทเคลียร์จำกัดเคลียร์
ทั้งตกทั้งเฮ็ดให้กินพี่น้อง
ได้
เอ้
ร้อน ก็อากาศบ้านเรามันร้อนบ่นอยู่แบบเนี้ยไม่หายร้อนหรอกครับไป
แซ่บๆเหมือนกันครับ